Fortuner 3.0V ของเรานะคะ ปีนี้ปี 12 เบาะเขาจะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันเป็นเบาะสีเบจพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้จะมี Airbag ABS ให้ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาพบกับรถครอบครัวกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น Fortuner 3.0V ของเรานะคะ ปีนี้ปี 12 รถสวยเลย สีขาวมุกนะคะ ตัวนี้ออกห้างมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวไฟด้านหน้าของเขาจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟฮาโลเจนนะคะ ตัวนี้นะ นี่ด้านหน้าเลย แล้วก็แต่งขอบตรงนี้มานะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้นะ แต่งขอบมาสีดำอันนี้เจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้นะคะ สวยนะคะ ตัดกันก็สวยเลยนะคะ เดี๋ยวดูขอบยางกันนะคะ ยางนะคะ ล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ตัวนี้นะขอบ 17 ยางปี 24 นะคะล้อแม็กอัลลอยของเรานะคะยางยังใหม่อยู่เลยนะคะ มาพบกับตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวด้านข้างกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ จะมีไฟตรงนี้ให้ไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็บันไดข้างนะคะ บันไดข้างมาดูข้างในกันบ้างนะคะ ตัวด้านในนะคะ ตัวนี้นะก็จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ กระจกไฟฟ้าปรับข้างพับข้างไฟฟ้านะคะ แล้วก็เบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเหมือนกันเป็นเบาะสีเบจมาดูที่พวงมาลัยมั่งนะพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้จะมี Airbag ABS ให้นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็เลขกิโลไมล์140,000นะคะ140,000เท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็หน้าจอ touch screen ตัวเกียร์นะคะ ตัวเกียร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นเกียร์รอยหยักฟันปลาแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะเป็นลายไม้นะคะ ตัวนี้แต่งด้วยลายไม้นะคะ สวยเลยนะคะ ตัวนี้สวยเลย หน้าจอก็เป็นหน้าจอ touch screen ให้นะคะ ก็จะมีกล้องเดี๋ยวดู มีกล้องถอยหลังให้ อันนี้เปลี่ยนมานะคะ เจ้าของเก่าเดิมนะคะ เปลี่ยนมาให้นะ เป็นหน้าจอตรงนี้นะ โอ้ ด้านหลังกว้างมากเลย แล้วก็ปูพรมมาด้วยนะคะ พรมเป็นด้ายแดงเลยนะคะ ด้านหลังกว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้นะ เบาะพับได้เก็บได้เลย แล้วก็มีแอร์ช่องตรงนี้ด้วยนะคะ มีแอร์ให้ตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่ร้อนแน่นอนนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ตัวนี้นะ ด้านหลังนะ แต่งด้วย Fortuner นะคะ 3.0 นะคะ D4D นะคะ เครื่องตัวนี้นะ เป็นตัวมีระบบกันลื่นให้นะคะ มี VSC นะคะ เป็นรุ่น V นะลูกค้า ก็จะแต่งขอบตรงนี้มาให้นะคะ ตัวนี้นะ สวยเลยอ่ะตัวนี้สวยเลย ดูด้านหลัง อ่ะตัวด้านหลังกว้างมากนะคะ ตัวนี้นะ เราเอาขึ้นให้ลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้นะ แอร์ข้างหลังก็ยังมีอีกชุดหนึ่งนะคะ แอร์หลังตรงนี้มีอีกชุดหนึ่งตรงนี้เอาขึ้นให้ลูกค้าดูนะคะ ว่ามันกว้างนะคะ ถ้าเกิดลูกค้านั่งก็เอาลงตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้หมอนนะ ค่ะ Toyota Fortuner ของเรานะคะ ตัวนี้นะ เครื่อง 3.0 ตัว V ดีเซลนะคะ ตัวนี้นะ ปี 2012 นะคะ ราคาเปิดโปรโมชั่นนะอยู่ที่ 458,000 บาทนะคะ อันนี้เป็นราคาโปรของเรานะคะ เพิ่งปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ราคาโปรแล้วก็รถเพิ่งเข้าด้วยนะคะ เราให้ลูกค้าไปเลยนะคะ 458,000 บาท ใครที่สนใจนะคะ Fortuner ตัวนี้นะ ติดต่อคุณดาวนะคะ เบอร์โทร 0915429192 นะคะ หรือว่า add ไลน์มาคุยกันก็จะได้โปรโมชั่นแล้วก็ราคานี้ แล้วก็จะมีของแถมอีกมากมายเลยนะคะ เซลดาวนะ ลูกค้าติดต่อนะ อีกย้ำนะ 0915429192 นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีของเราเหมือนกันนะคะ ตัวนี้มาเท่าไหร่ก็คือหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะ มาเท่าไหร่ก็คือหมดเลยนะคะ รีบจับจองมาเป็นของลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้นะ ขอบคุณค่ะ